แล้วครับมองจุดนี้ยังไงบ้าง
คือต้องบอกว่าจริงๆคดีพวกนี้ค่ะมันถูกเกิดขึ้นในยุค รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนาะแล้วมันก็ดำเนินมาเรื่อยๆจนถึงเป็นรัฐบาลคุณเศรษฐาทีเนี้ยเรา ด้วยความที่มีรัฐบาลใหม่แล้วเนี่ย โอเคมันบอกได้ไม่เต็มปากหรอกว่าแบบ คดีเนี้ยมันเกิดขึ้นในรัฐบาลเขาเนาะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่า ในสภาวะที่ คุณเศรษฐาเป็นนายกเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คิดว่า น่าจะ เข้ามาช่วยแก้ไขเรื่องนี้ได้นะก็คือเรื่องของการ หาจุดตรงกลางว่าในเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็รู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแล้วเราจะ move ก้าวผ่านจุดเนี้ยไปกันยังไงเพราะว่าคนโดนคดีในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยมันก็ไม่น้อยเนาะอันนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาลคุณเศรษฐาด้วยว่า ไอความขัดแย้งที่มันเคยเกิดขึ้นจากรัฐบาลก่อนหน้าเนี่ยณมาวันเนี้ยมันเป็นคดีสะสมสำหรับหลายๆคนแล้วเนี่ยรัฐบาลคุณเศรษฐาเนี่ยรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยเขาจะมีแนวทางการดำเนินยังไงต่อค่ะอันนี้คือสิ่งที่อยากให้จับตาดู
คิดว่าหลังจากนี้แล้วเราจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ทนายอานนท์แล้วก็ไล่มาเนี่ยนักกิจกรรมเองก็ยังคงถูกดำเนินคดี112อยู่เรื่อยๆกำลังใจของนักกิจกรรมหลังจากนี้คิดว่าจะลดน้อยลงไปไหมครับเรื่องการต่อสู้ทางการเมือง
ค่ะ พอดูเป็นสภาพทุกวันนี้ถามว่ากำลังใจลดลงไหมมันก็มีบ้างอะเนาะเพราะว่ามันไม่ได้แบบ มันไม่ได้เหมือนช่วงก่อนหน้าที่เคลื่อนไหวมันก็แผ่วไปแต่ว่าเราก็เข้าใจบริบทสถานการณ์สังคมว่าตอนนี้มันเป็นการเคลื่อนไหวในสภา แต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะบอกก็คือ คนที่เขาเปลี่ยนไปแล้วอะค่ะเขา ต่อให้คุณดำเนินคดีของกับพวกเราไปจนสุดทางอะคนที่เขาเปลี่ยนไปแล้วเขาก็เปลี่ยน คือการที่คุณเอาเราไปขังคุกหรือว่าตัดสินคดี จำคุกกันเรื่อยๆอ่ะมันไม่ได้ทำให้สังคมนี้กลับไปอยู่จุดเดิม
กำลังใจยังดีไหมครับวันนี้
ก็เต็มเปี่ยมค่ะรู้สึกว่าอะไรจะเกิดก็เกิด
คุยกับที่บ้านแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนนี้เรียนจบหรือยัง
ยังเรียนไม่จบค่ะ เหลืออีกปีครึ่งค่ะ
ตอน ปีครึ่ง
แล้วถ้าเกิดว่าวันนี้ถ้าศาล ถ้าเกิดว่ารอดไปก็กลับไปเรียนต่อ
ใช่ค่ะใช่ มันเป็นแค่หนึ่งในเคสที่เราต้องต่อสู้ค่ะเพราะว่าอันนี้มันก็คดีเดียวเนาะแล้วมันก็มันยังสำหรับเรามันก็มีอีกหลายคดีแล้วก็คนอื่นเนี่ยมันก็ยังมีคนอื่นอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางคนก็ไม่ได้โดนคดีเดียวคือมันก็เป็นอีกหนึ่งวันอีกหนึ่งจุดที่เราต้องผ่านไปให้ได้
อันนี้เบนจาเป็นคดี112มีกี่อัน
มี8ค่ะ
112
ค่ะ
อย่างเดียว
ใช่ค่ะ
8 คดี
ทำไมมันงอกมาจากไหนคือมัน
8คดี ไม่รู้เหมือนกันหลังจากออกจากเรือนจำก็ได้มาเพิ่มอีก2อันนี้ก็เป็นการแจ้งเพิ่ม
ก็คือย้อนมา
ใช่ใช่
แล้วช่วงรัฐบาลใหม่นี่มีการแจ้งเพิ่มไหม
ช่วงรัฐบาลใหม่มีการแจ้งเพิ่มไหมมีคดีหนึ่ง
มีคดีหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งย้อนไปเมื่อ
ใช่ย้อน
2-3 ปีที่แล้ว
ใช่ใช่
โอเค
เป็นคดี112ค่ะ
โอเคมีใครถามอะไรไหมครับ
ประมาณนี้
จะได้
เออให้น้องขึ้นไป
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะอยากให้ ช่วยกันตามเรื่องนี้จนถึงที่สุดนะเนาะ
อืม
ไม่ใช่แค่ตัวเราคนเดียวหมายถึงว่าสำหรับทุกคน
กับนักกิจกรรมทุกคน
ด้วย ใช่ค่ะใช่
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมจากนี้ก็เดี๋ยว
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เบนจาก็จะขึ้นไปฟังคำพิพากษา
ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นมาค่ะ
นะครับก็เป็น
ขณะนี้เวลา 9:50
ที่ได้รับการ
ใช
นาทีนะครั่บ น้องเบนจานะครับ หลังจาก
ช่วงนี้นะครับ
ให้สัมภาษณ์สื่อ